ผมเพชรแสนสุขโชติบางแสน
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
มาเกือบ2 เดือนได้
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ชลบุรีอาร์ตมวยไทยยิม
ก็อยู่ที่ชลบุรี
ใช่ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราอยู่นั่นตอนนี้
ก็มีเพชรนายา แลมโบจิ๋วแล้วก็สกลพัฒน์
เพื่ อนพี่ๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ใช่ 19จะ20 แล้ว
เราสูงเท่าไหร่ครับ
168
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
57ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ก็ฝีมือครับผม
แล้ววันนี้เรามาเจอจอมโหดเคยต่อยกันไหม
เคยแพ้น็อกเพชรเข้ามา
กี่ อ๋อเคยไปโดนแพ้น็อกเข้ามา
ใช่
ตอนนั้นต่อยกันเท่าไหร่ เวท100
ไม่น่าจะ116
นานยัง
ก็หลายปี
อ๋อเป็นปีเลยแต่วันนี้กลับมาเจอกันใหม่
ครับ
แล้ววันนี้เขามีอาวุธอะไรน่ากลัวของจอมโหด
ก็จะมีหมัด หนัก
วันนี้เรามาเจอกันเนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็บล็อกหมัดเขาดีๆครับผม
ก็เก็บอาวุธบัตรให้อยู่นะแล้วล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ช่อง 7
ช่อง 7วันนั้นต่อยกับ
อำนาจเดช
เป็นบ้าง
ก็ชนะพลิกชนะคะแนน
ชนะคะแนนมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ตอนนั้น117ครับ
117ก็คือเวทวันนี้เนาะ ผมเช้านี้มาเป็นไงน้ำหนักนี่เกินอยู่
เกิน3 ปอนด์
ไหวไหม
เหนื่อย
ก็เหนื่อยเนาะแต่ก็ต้องเต็มที่ทำให้ดีถึงที่สุดอะนะ
ใช่ ครับ ทำให้ถึงที่สุด
ไฟต์นี้คุมกี่กิโล
คุม4-5 โลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้ประมาณ
100 กว่า
เราคนจังหวัด
คนจังหวัดศรีสะเกษ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเลย
ก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษอำเภอไพรบึงช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วย
วันนี้เต็มที่นะเอานี้ขอให้โชคดีครับผม
ครับผม
โอเค
1 เดือน 2
ไฟเราซ้อมมากี่วันครับ
เกือบเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เจริญเมืองครับ
ก็อยู่ที่
นครปฐมครับ
นครปฐมมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราอยู่นั่นตอนนี้
มีขวัญสพันจิตนะครับ
แล้วก็เพื่อในค่ายช่วยกัน
ช่วย ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ตอนนี้23
สูงเท่าไหร่ครับ
164ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมากี่กิโลครับ
ไปปล่อยตอนนี้มาพอดีครับ
มาประมาณปล่อยๆเท่าไหร่ตอนนี้
ไปปล่อย53
ให้3เราเป็นมวยสไตล์
เตะขา
แล้ววันนี้เรามาเจอกับเพชรแสนสุขเคยต่อยกันไหม
เคยต่อยแล้ว
กี่ครั้งละ
ต่อยมาครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ผมชนะเข้ามา
นานอย่างนี้
นะก็นานนะ
ประมาณ
ประมาณ 2-3 เดือนที่แล้ว
2-3 เดือนที่แล้วแล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ผมเป็น พูดไม่ถูกเหมือนกัน
แล้ววันนี้เรามาเจอเขาใหม่เนี่ยเราวางเกมวางแผนไงดี
ก็ต้องดูบนเวทีเดียว
ก็ต่อยตามสไตล์ไปก่อนเดี๋ยวไปแก้ไขอาวุธเอาเนาะแล้วล่าสุดเราต่อยไป
ครับ ครับ ต่อยที่นี่นะ
ที่ราชดำเนินนี่วันนั้นต่อยกับ
ชนะ
ต่อยกับใครนะเป็นไงบ้าง
ลมโชย ชนะครับ
ชนะคะแนนไป
ครับ
วันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
116ครับ
116วันนี้ไม่ต่อย117เนาะ
ครับ
เมื่อเช้านี้สอบหนักยัง
สอบแล้ว
เกินอยู่หรือ
ไม่เกินนะพอดี
พอดีเลยผ่านเรียบร้อยร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
100%
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟเราคุมมากี่กิโล
ก็3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้
เอา100 บวก
หลักร้อยบวกนะเราคนจังหวัด คนที่
ที่อยู่นครปฐมครับ
เราเป็นคนจังหวัดอะไรคน
กัมพูชา
กัมพูชาเราฝากเชิญชวนไปขับเรานี้นะ
แล้วก็ฝากเชียร์กันเหมือนเดิมครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอน
ครับ
ขอชนะกับใครนะ
ครับ
ขอให้น้องโชคดีครับ